สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวอาทิตย์ย้าย เป็น เล็งด้วยนะคะ เล็ง เล็งราหู แล้วก็ยังร่วมกับดาวจันทร์ด้วยเกิดเป็นจันทคราสขึ้นมานะคะ แล้วก็ อยู่ในภพเรือนสหัชชะเล็งสุภะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ชาวลัคนาราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอเอ่อขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกรกฎในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เก้าถ้วย เอ่อ ขอโทษค่ะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือสิ่งที่ฝัน สิ่งที่หวัง ความฝันเป็นจริง ความหวังเป็นจริง โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ในหัว หรืออยากทำความฝัน อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นจริงเนาะ อืม Hermit ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการ support จากผู้ใหญ่ก็ได้ หรือเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะยื่นโปรเจกต์ใหม่ๆให้คุณได้ทำ หรือ เป็นช่วงที่คุณ เอ่อ ออกจากความสันโดษ หรือออกจาก comfort zone เป็นช่วงที่คุณ จะได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ออกมาพบปะผู้คนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม โอ้ หนึ่งเหรียญค่ะ ความร่ำรวย การมีสิ่งดีๆเข้ามา โอกาสดี โชคดี ความสำเร็จในหน้าที่การงาน การได้เฉลิมฉลอง บางคนท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสดีๆเข้ามา ทำให้คุณปลื้มใจ ทำให้คุณแบบมีความสุข เป็น เป็นเวลาที่คุณแบบว่า เอ่อ ดาวที่เล็งก็คือดาวสุภะเนาะ ดาวสหัชชะเล็งสุภะมันเป็นช่วงเวลาที่ดาวราหูยังให้คุณในเรื่องของโชคลาภเงินทอง หรือเป็นช่วงที่คุณจะได้สิ่งที่ มีมูลค่า ดาวเจ้าเรือนสุภะคือ ดาวพระพฤหัสอยู่ในภพเรือนลาภะ มีเกณฑ์ที่จะมีเงินทองเข้ามา มีความสุขความสำเร็จเงินทอง แต่ก็มีช่วงที่คุณจะอยากได้อะไรก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ดาวราหูก็อาจจะหมายถึงการได้ซื้อได้จ่าย การเงินรั่วไหลได้บ้างอะไรประมาณนี้ แต่มีความสุขความเจริญก้าวหน้าแน่นอน พระราหูส่งผลในเรื่องของ การกินดีอยู่ดีหรือ การเงินจะมาในเรื่องของการค้าการขาย ขายอาหารการกินหรือในเรื่องของสีเทาๆอะค่ะ การงานสีเทาๆอะไรประมาณนี้ แฮงแมน แปดเหรียญ หกเหรียญ ไพ่ของการได้รับความอุปถัมภ์ ก่อนหน้านี้เจอแต่ความเหนื่อยความทุกข์เนาะ อืม ตอนนี้คุณหลุดออกมาแล้วจากความทุกข์ต่างๆนานาที่คุณเจอ ตอนนี้คุณเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ เป็นคนที่ ตื่นรู้จากสิ่งที่เจอมา เป็น เป็นคนที่รู้จากประสบการณ์จริง ก่อนหน้านี้คุณเจอกับการโดนบั่นทอน การถูกหักหลัง เจอความทุกข์ต่างๆนานา อืม มีคนเอารัดเอาเปรียบหรือบางคนบางท่านอาจจะเป็นโรคก็ได้ค่ะ โรคที่รักษาไม่หายอะไรแบบนี้ มันมีความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจ เจอคนเอารัดเอาเปรียบ เอ่อ เจอความบั่นทอนในเรื่องของการเงิน เอ่อ แล้วก็เหมือนกับ คุณเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนใจบุญนะคะ ใครที่มาขอโอกาสขอความช่วยเหลือคุณก็หยิบหยิบยื่นเนาะ แต่พอคุณมีปัญหา คุณไม่สามารถที่จะหาใครได้เลยที่มาช่วยคุณ คุณเหมือนกับ มีความทุกข์อย่างยาวนาน มีความทุกข์ในเรื่องของภาระหนี้สิน มีความทุกข์ในเรื่องของการสูญเสียคนรักหรือการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านมาแล้ว อืม ตอนนี้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง มีความตื่นรู้จากภายใน มองทะลุปรุโปร่งกับคนที่เข้ามา แล้วก็คุณมีความฝันของคุณหลายๆอย่างที่อยากจะทำให้มันเป็นจริง แล้วก็คุณพยายามอะค่ะ ในออฟวานพยายาม เป็นคนที่ขยันหาเงิน ขยันทำงาน ตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่จะได้รับรางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โชคได้ลาภ มีการเงินที่ฟื้นตัว มีโอกาสจะได้สิ่งดีๆเข้ามา อืม โอกาสใหม่ๆ หรือเป็นโชคดีที่จะเข้ามาทำให้คุณได้รายได้ที่เยอะขึ้นก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ การงานของคุณเป็นอย่างไรคะ สี่ถ้วย หนึ่งไม้เท้า คุณเบื่อกับคนในที่ทำงานหรือเปล่า หรือแบบทำอะไรไปก็ไม่ถูกใจเจ้านาย ทำอะไรไปก็ต้องแก้ไขตลอดเลย คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับการต้องอยู่ในสังคมแบบนี้ หรือต้องเอาอกเอาใจ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า คุณอยากจะจบ อืม เหมือนคุณอยากจะจบกับงานงานนี้ หรือ มันเป็นความเหนื่อย มันไม่ใช่เบื่ออย่างเดียวมันเหนื่อย ท้อแท้แล้วก็ เจอกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะ อืมคุณอาจจะร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้นะคะแล้วก็ ความปรารถนาของคุณจะเป็นผลคุณจะ ออกมาจากสิ่งที่คุณ คิดว่ามันเหนื่อยที่สุดตอนนี้คุณเป็นบางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะออกมาเป็นเจ้านายของตัวเองนะคะมาเปิดกิจการของตัวเองอาจจะเป็นกิจการเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับขยายแบบนี้ก็ได้หรือบางคนท่านอาจจะ บางคนบางท่านอาจจะอยู่ ในภาวะของการวางแผนก็ได้วางแผนการจะออกมาทำงานเป็นของตัวเองเป็นเจ้านายตัวเอง หรือวางแผนที่จะทำให้ตัวเองเติบโตกว่านี้อืมเดี๋ยวเรามาดูต่อ คุณเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างนะคะไม่ได้ทำงานอย่างเดียว พยายามหาเงินทุกทางอ่ะ เป็นคนที่มากประสบการณ์แล้วก็โอ้อนาคตของคุณเป็นใหญ่เป็นโตแน่นอนคุณจะมีความสุขในเรื่องของการงานการงานฟื้นตัวมีความมั่นคงในเรื่องของงานคุณตัดสินใจหวังกับในเรื่องของงานแบบไหนเหมือนคุณทำได้และทำสำเร็จด้วย อืม หลุดจากปัญหาเดิมๆเป็นช่วงที่หลุดวิบากกรรมจบปัญหาเก่าๆจบวิบากกรรม จบความทุกข์เดิมๆแล้วก็เหมือนอะไรที่ไม่ได้ดังใจก่อนหน้านี้คุณน่าจะ ผ่านมันไปแล้วตอนนี้คุณมีความสุขค่ะสามถ้วยความสุขความสมหวังการได้เฉลิมฉลองหรือคุณจะได้เจอกับกัลยาณมิตรดีๆเข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือหรือเจอทีมงานที่ดีเข้ามาเพื่อที่จะให้การงานของคุณเติบโตแล้วก็ ทำให้การงานของคุณมั่นคงบางคนท่านถ้าออกมาเป็นเจ้านายตัวเองมันก็จะมีบ้างที่มีอุปสรรคปัญหาในช่วงแรกๆเนาะแต่คุณจะได้รับ ลูกน้องดีๆเข้ามาเพื่อส่งเสริมในเรื่องของการเงินของเอ่อการงานของคุณการงานของคุณมีทีมเวิร์กที่ดีทำให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ง่าย อืมแล้วก็เป็นช่วงที่ เอ่อ มีความขยันมากๆด้วยในช่วงนี้ความขยันความอดทน ต้องมีให้เยอะๆอืม ค่ะกำลังจะเจอแต่สิ่งดีๆแล้วนะคะในเรื่องของงานเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงิน โอ้การเงินดีมากๆมีความราบรื่นในเรื่องของการเงินมีความสุขความสมหวัง เหมือนกับบางคนท่านถ้าทำงาน บริษัททำงานราชการมีโอกาสที่จะได้เลื่อน เลื่อนฐานเงินเดือนอืมมีความสุขความสบายใจเกิดขึ้นคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบางคนท่านอาจจะเสียเงินไปกับการทำบุญไหว้พระทำบุญอะไรช่วงนี้เยอะขึ้นมีช่วงของการขอ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ในเรื่องของการเงินอืมบางคนท่านอาจจะช่วงสายมูเนาะตอนนี้กำลังมูอยู่ แล้วก็ บางคนบางท่านอาจจะ ได้เงินจากความสูญเสียก็ได้การ บางคนก็อาจจะได้หรืออาจอาจจะเสียเงินก็ได้อาจจะซ่อมบ้านซ่อมรถหรือบางคนท่านอาจจะได้ประกันบ้านหรือประกันรถหรืออาจจะได้เสียเงินประกันบ้านประกันรถอะไรแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะสูญเสียการเสียเงินจากการแบบซ่อมบ้าน สิ่งของเสียหายอะค่ะอืม บางคนบางท่านอาจจะได้เดินทาง มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับการเดินทาง อืมไปแบบปุบปับฉับพลันแต่คุณก็มีโชคนะคะมีโชคเข้ามาโชคเล็กๆน้อยๆที่พอจะเอ่อทำให้ได้การเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดก็ได้อืมแต่ว่าเงินจากหลักๆของคุณมาจากการทำงาน การทำงานหลากหลายอย่างของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเงินของคุณเป็นอย่างไรอีก บางคนบางท่านน่าจะ จบปิดจ็อบปิดดีล ปิดหนี้ปิดสินบางสิ่งบางอย่างได้ตอนนี้กำลังเริ่มที่จะคิดที่จะวางแผนทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเพิ่ม มีเกณฑ์ที่จะวางแผนการขยับขยายงานเพิ่มก็ได้อาจจะได้ลงทุนแต่คุณจะมีผู้สนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินในเรื่องของการลงทุนอาจจะมีการได้ร่วมหุ้นร่วมทุนก็ได้ อืม การเงินเริ่มดีเริ่มฟื้นตัว แต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่ยังต้องจ่ายอยู่จ่ายในเรื่องของการแบบลงทุน ในเรื่องของ การทำงาน การขยับขยายงานอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักจากสิ่งที่ขึ้นมา ก่อนหน้านี้คนที่ คนโสดอาจจะมีเกณฑ์ที่ คุณอาจจะจบจากเลิกลากับคนที่อยู่ คนที่แบบอาจจะคบกันมานานแล้วแต่ มันไม่มีความไว้ใจเพราะอาจจะด้วยข่าวก็สิบต่างๆนานาที่มันไม่ดีจากเขา คุณมีโอกาสที่จะจบจากเลิกลาเพราะว่าความไม่มั่นใจการไม่ชัดเจน เอ่อแล้วก็ คุณรู้สึกว่าคุณ อ้างว้างอ่ะแล้วก็ไม่ได้รับการ support ใดๆความรู้สึกมันมันเหงามันอ้างว้างมันโดดเดี่ยว ถึงขั้น เป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ในบางคน เออ ตอนนี้คุณน่าจะ move on ตอนนี้คุณเป็นคนที่ดูนิ่งดูนิ่งขึ้นดูใช้อารมณ์หรือเป็นช่วงเป็นช่วงที่คุณสันโดษเลยอะ Hermit ขึ้นมาเป็นช่วงที่คุณปลีกวิเวกเลยอยู่แบบ introvert เลย เอ่อ ทำอะไร ในโลกโซเชียลก็ได้หาเงินทำงานจากโลกโซเชียลหรือ อาจจะเป็นคอนเทนต์ก็ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ การอยู่ในธรรมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณปลีกวิเวกไปแนวแนวนั้นเลยแต่คุณก็ไม่ได้หยุดการทำงานนะงานของคุณดีมากๆแต่ว่าความรักของคุณมันไปต่อลำบากเนาะตอนนี้เหมือนกับว่าคุณจะต้องผ่านบททดสอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่ใช่คู่แท้เขาจะไม่ให้คุณเจอแน่นอนคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืมเหมือนกับได้อย่างจะเสียอย่างคุณเจอในเรื่องของการงานที่ดีการเงินที่ดีแต่ความรักอาจจะไม่ดีแบบนี้ก็ได้นะคะ อืมคนโสดจะได้เจอกับความร่ำรวยการมี การมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการงานที่ดี เป็นช่วงที่คุณแบบ กำลัง วุ่นวุ่นหรือ ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้คนโสดอาจจะไม่ได้เจอกับคนที่ดีเท่าไหร่เพราะว่า High Priestess มันขึ้นมาหมายถึงคนคนนี้อาจจะ มีในเรื่องของมือที่สามบุคคลที่สามมันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันแบบใหญ่โตหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะสูญเสีย กับคนรักคนนี้ถ้าคุณได้ดีลด้วยอืม คนคนนี้อาจจะเป็นชาวลัคนา ราศีสิงห์ชาวธาตุไฟชาวธาตุดินก็ได้หรือชาวธาตุลมก็ได้ มันมีการปะทะมันมี มันมีความวุ่นวายวุ่นวายจากฝ่ายเขาก็ได้ฝ่ายคุณก็ได้อาจจะเป็นคนรักเก่าของเขาที่ไม่ยอมปล่อยหรือเป็นคนรักเก่าของคุณที่ไม่ยอมปล่อยก็ได้ถ้าในมาคบกันเมื่อไหร่มันจะมีปัญหาทันทีอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูคุณเหนื่อยเนาะ เหนื่อยกับการที่จะต้องทำแบบนี้อืมตอนนี้คุณน่าจะมองอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองอาจจะโฟกัสกับตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้นตอนนี้ คุณอาจจะปรนเปรอตัวเองในเรื่องของการใช้เงินการทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะดูคุณน่าจะ move on กับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันหนักเกินไปสำหรับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่คุณอยากจะมีชีวิตที่สบาย มีความหวังแล้วก็เหมือนกับ มัน มันทนมานานแล้วเนาะ ตอนนี้ชีวิตของคุณสดใสมากๆมีความกินอยู่ที่ดีมีความสบายอกสบายใจการเงินก็ดีชีวิตสดใสมากๆเจอกับแสงสว่างปลายอุโมงค์ มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะจบจากเลิกลาแล้วมีความสุขในเรื่องของการอยู่คนเดียว บางคนอาจจะย้ายบ้านไปเลยย้ายที่อยู่แบบไม่ให้ได้อยู่ใกล้เขาเลยอะไรเงี้ย มันมีเกณฑ์ที่มีความสุขมากๆค่ะอืม หรือถ้าบางคนบางท่านไม่มีไม่ได้จบจากเลิกลาหรือยังอยู่ด้วยกันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีลูกมีบุตรก็ได้ อาจจะเป็นภาระที่มันผูกพันยาวนานแต่ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนโฟกัสกับในเรื่องของลูกมีความชัดเจนชีวิตก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อืมไพ่ตีได้สองแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ที่มีคู่เป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคนมีคู่คุณดู คุณดู คบกันมานานแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีความหวาดระแวง การทะเลาะกันหรือ เอ่อบอกเลิกกันตลอดอ่ะอืมเพราะว่าดูมันมีแต่ความทุกข์แต่สิ่งที่เกิดก็คือคุณอาจจะไม่ได้เลิกลากันจริงๆหรอกได้แค่พูดเพราะว่าคุณก็ยัง support กันในเรื่องของการเงินเป็นช่วงที่ ตอนนี้อาจจะได้รับความสุขกันบ้างแล้ว ได้เริ่มต้นสิ่งดีๆร่วมกันอาจจะ มองข้ามกับปัญหาที่เคยมีตอนนี้ดูชีวิตมีความสุขมากมีเกณฑ์การ ได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันจบปัญหาเดิมๆชีวิตดีขึ้นมากๆเป็นช่วงที่คุณอาจจะไม่ค่อยพูดค่อยจากันก็ได้แต่ อาจจะมีการ support กันในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว ถึงจะพูดน้อยแต่ก็ยังมีความรักที่ดีๆอยู่ สิบถ้วยค่ะความรักที่มีความสุขมีความมั่นคงในเรื่องของความรักมีความรับผิดชอบ เอ่อเยอะแล้วก็เหมือนกับ มันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่เขาจะต้องดูแลคุณ มันมีเกณฑ์การเดินทางบางคนบางคนบางท่านก็อาจจะเดินทางต่างประเทศช่วงนี้อาจจะเดินทางบ่อยไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆเป็นช่วงที่ ดาวภพเรือนปัตตนิคือดาว พระเสาร์อยู่ในภพเรือนมรณะการเดินทางไกล การได้ทำอะไรร่วมกันเป็นช่วงที่ มีความสุขความสมหวังก็ได้ จบเรื่องเดิมๆคุยกันถึงอนาคตใหม่ๆ ค่ะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะชาวลัคนาราศีกรกฎ ใจบุญ ไพ่ขึ้นมาใจบุญสองใบเลยนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะเข้าวัดทำบุญขอพรหรือเป็นช่วงที่คุณให้บุญให้ทานหรือเป็นช่วงที่คุณจะได้รับการ support ในเรื่องของการเงินก็ได้ ตะลุมบอน อืมบาปบุญส่งผล ดาวพระเกตุอยู่ในภพเรือนอริช่วงนี้ดาวพระเกตุกระตุ้นในเรื่องของการบุกตะลุย การมีอุปสรรคเข้ามาหรือไม่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยให้คุณก็ได้อาจจะคุ้มภัยกับคนที่คิดไม่ดีกับคุณคุ้มภัยจากอันตรายทั้งปวงที่เกิดขึ้น คุณจะมีอำนาจบารมีเหมือนสิงห์ เหมือนสิงห์ มีความมีอำนาจบารมีมี มีความแข็งแกร่ง การงานเจริญก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แล้วก็เป็นช่วงที่ ดาวผู้ใหญ่ก็คือดาวพระพฤหัสอยู่ในภพเรือนลภะ มันมี มันมีการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเนาะอืมคุณจะกลับไปผงาดเหมือนวันวาน วันวานที่คุณเคย มีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองคุณจะกลับไปเป็นแบบนั้นคุณจะมีความสุขแล้วก็เป็นช่วงชีวิตที่มีความสมหวังเนาะแล้วก็ ความทุกข์มันคลายลงอ่ะ อืมถึงจะมีอุปสรรคปัญหาแต่ความทุกข์บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจมันคลายลง เกิดเกิดความสุขที่มันยั่งยืน การแผ่กิ่งก้านสาขาบางคนท่านอาจจะได้เจอกับ เพื่อนเก่าอาจจะได้เจอกับผู้ใหญ่ใจดีเจอครอบครัวอะไรแบบนี้ช่วงนี้นะคะอืมเป็นช่วงที่คุณจะได้เจอคนเก่าๆ ความเอ่อคนรักเก่าเพื่อนเก่า เอ่อปู่ย่าตายายหรืออะไรในช่วงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ๋อขอโทษ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณอีกคะ Served คุณจะได้รับของขวัญของรางวัล Energy ของคุณจะมีความสุขความสมหวังความเบิกบานใจ อ่า Priorities ลำดับความสำคัญ Optimist การมองโลกในแง่ดี โอ้ความร่ำรวยค่ะ เหมือนคุณปล่อยวางเป็นเนาะแล้วก็ เป็นช่วงดีๆที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้สิ่งดีๆกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณคุณจะได้รับของมีค่าของรางวัล การงานที่ดีแล้วก็การเงินดีมากๆเหมือนคุณรอคอยวันนี้มานานเนาะความสำเร็จความสมหวังการกินดีอยู่ดีหมดเวลาของความทุกข์แล้ว power เป็นช่วงที่คุณอาจจะถ้าบางคนท่านมีโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้คุณจะมีพลังงานที่ดีมีอาจจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือ คือมันฟื้นตัว การเงินฟื้นตัวการงานฟื้นตัวการเจ็บป่วยฟื้นตัว เป็นช่วงที่โอ้นางฟ้าก็มา surrender นางฟ้าจะให้คุณรวย คุณจะได้รับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้ในช่วงนี้ของคุณจะได้รับเงินทอง ความอบันดันความร่ำรวยการกินดีอยู่ดีการประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนางฟ้าบอกว่าไม่ต้องคาดหวังกับอะไรให้มากเพราะว่ามันจะทำให้คุณเครียดแล้ว เพราะว่า surrender หมายถึงการไม่คาดหวัง ขอให้เป็นไปตามโชคชะตา โชคชะตาของคุณก็คือคุณจะรวยแต่คุณอย่าหยุดทำนะอะไรที่คุณทำอยู่ขอให้คุณทำไปแต่ สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มก็คือ อ่า ความไม่คาดหวัง สิ่งที่เหมือนกับเป็นโชคอะโชคลาภอะไรแบบนี้ที่ไม่คาดหวังมันจะเข้ามาหาคุณ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรแบบนี้ก็ใช่เหมือนกันค่ะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาโอกาสดีๆเข้ามาขอให้คุณลงมือทำแล้วก็ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นางฟ้ามวยอวยพรให้คุณแล้ว ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ